สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่าย FC แฟนคลับแฟนหมอลำ
กินส้มกินแซวกัน
กินส้มกินแซว
ง่วงนอนนะถามแมวล่ะ
ง่วงนอนมาเด้อจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องโรสสวัสดีน้องชมพู่ อุ้ยแต่งตัวหนาฮักจ้ะ
ถามแมวล่า
ยินดีนำเด้อลูกเด้อให้โด่งๆดังๆปังๆลูกขึ้นรถแห่ จ้า
เอาละเนี่ยว่าสาธุ
ธุสาธุสาธุเด้อ
จับโยนลงสาเนี่ย
คือหมดจังสี่ สิมาโยน
จงมาบกมาบัง
สิมาโยน
จงมากังมาลีเกียม
มัน ปนมาปนมาบางจงมากังมาตอง
ขี้ไหนขี้ไหน
บ่หูจัก
เออจะที่ไหนนี่ลอง
น้องจีนสวัสดีลูก
ขายอีนี่ลองไหนลำโพง
ขี้ไหน
สวัสดีแม่ลุงนภาเมื่อนี้ยินดีนะแม่ลุงนภาโศกมาน
สวัสดีครับผม
ฮะ
ยังมีอยู
ยังมีอยู่ในกล่องกินได้ของแม่นี่แหละของแม่กินเลย
่เยอะ ได้อันนี้
ซื้อมาฝากน้องจินนั่นแหละลูก
ของ EF
กินเลยกินเลย
EF อันนี้ของ EF
พี่น้องมาเด้อกินอันนี้น้ำกัน
จิ้ม
น้ำจิ้มมันเหี่ยใส่พิซซ่า
นี่แม่สะอ่อนนี่แม่มาชมพู่กินไหมนี่มาแม่
เบิ้ลระบบ
โอ้ยแม่หนูกินหนูจะปวดขี้นะแม่ตอนนี้
มัก ส้มน้ำ มักส้มแล้วก็มักลำไย
เฮ้ยลูกชิ้นก็มีค่ะเฮ็ดเหี่ยแท้ มันเหี่ยใส่พิซซ่าไม่ได้เนี่ยพิซซ่ามีอันนี้
ก็เอาไอ้น้ำจิ้มลูกชิ้นนั้นราดพิซซ่าไปเลย
พิซซ่ายังมีพิซซ่ายังไม่อีขอกิน
กินเลยกินเลยจ้ะกินเลยลูกกินเลย
กินนะแม่เอามาแม่
จงมาบกมาบัง
มันเหลือจากชิ้น
จงมากังมาลีเทียม
เออกินเลยกินเลย
ชมพู่ไว้
อร่อย
อร่อยเฉย
ขอบคุณค่ะขอบคุณพิซซ่าค่ะขอบคุณพิซซ่าจาก
อีกก็หมด
<laughs> กินส้มบักม่วงมาแม่
เจียว
แม่
ขอบคุณค่ะ
ไม่หิวข้าวเตอ สั่งข้าวมากินนะ
ลาบไก่
นี่ลาบหมู
สั่งยัง
ลาบไก่
ฮะ
ลาบไก่
ลาบยังลาบไก่บ่
สั่งแล้วอ่ะ
แม่สั่งแล้วเหรอโอ้ย มันจะฝากแม่ล่วงสั่งอันอยากกินอะไรร้อนๆซดอันแบบต้มจงต้มจืดเป็นสิแม่ อะไร
กินใส่แม่
กินน้ำแน่
ใส่สาดใส่อย่างแน่
ได้ยังกิน
ไก่
ไอ้
กินยังกันกินยังกัน
เอาเลยเอาเลย
เด็กว่าถือพี่น้อง
<laughs> กินส้มบักม่วงแล้วก็สิพาอันนี้แม่พ่อ ได้น้ำอ้อยนี่แหละเลยเสียงดีเลยเทเสียงโอ้ละนอ โอ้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 ย สาพุรตนังสาคารตนังสังทันลุตนังจะมาปถึงบ่พ่อ
มารับกับเมีย
มารับ
มารับกับเมีย
ปนมาปลุกมาบางจงมากังมาซอง เสียงดีบ่พ่อเอาได้น้ำอ้อยพี่เข็มแม่ค่ะ
แค่
นี่แม่
นี้
พ่อจะขวดบ่จะได้เสียงดี ฮะ
แค่ถือขวด
หนูว่าสิขอขึ้นรถแฮอยู่เด้
แค่ถือขวดเสียงดีแล้วตัวติดกิน
โอ้ละน้องฮะอ๋อ เออ
เขาขาดอยู่คือบ่ขอ
ว่าคู่กับอันอ้ายหมอลำสิ่งที่เพิ่นมาใหม่เนาะอ้ายอีหยังก่อหือซื้ออีหยังก่อ จำซื้อเพิ่นบ่ได้ ใช้บ่ แล้วเสียงดีเนาะเสียงดีดี
เดี๋ยวเรากล่องนี้บังอยู่ในอันนี้อยู่ในไลฟ์สดที่
เสียงแล้วเสียงเป็นเต็มปากเต็มคำดีดีเสียงเรานะ จ้า แม่ลำวัน
สิบนิ้วพนมกลมกราบแฟนแฟน
ละหำ
จากว่าได้มาแต่เซบละหำ
เออ
บีมก็ได้
เอา วัยรุ่นแถวบ้านมันเว้ากันเนาะ
บละหำ
โอ้ยพี่น้องมื้อนี้คือทรงเป็นลมวีวี
บละหำ ลมไววอย
ลมวอยวอยยืนใจลอยขึ้นฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำคองคดคองไหลลงยาวๆยันเดยันใจผู้บ่าวหลอกหักสาวลาวและไปแย่งสาวไทย
กินเขาบ่ลง
เอาเพิ่นมันลงจังได๋เพิ่นย่ำอยู่อ้ายเสียงน้องสิสมัครสาวรถแห่อยู่คู่กับอ้ายแล้วมาสมัครหมอลำซิ่งนะ ไปเบิ่งพระเอกวัดกินแล้วกินข้าวง่ายง่าย พระเอกวัดกับพระเอกอ่างเปาเบิ่งแน่
ทีนี้อันประแดกบองจำ
ฮะ แอนหยัง
แอนอรดีบ่
บ่อันนี้มันบ่เป็นรุ่นมัมแล้วมันบ่เป็นตามัมแล้วนี่
อ๋อแกตอนหมดแต่งหน้า
โอ้ย
แม่แต่งหน้า
คันแม่นเห็ดอยู่โคกเฒ่าปานนี้ก็บ่กล้าเก็บใส่กระตาดอกเด้อนี่รุ่นนี้ เห็ด มันเฒ่าสิไปเปรียบเทียบกับนางเอกหมายเลขหนึ่งเบิ่งกับของแน่
แฝดเนาะ
ฮะ เออ ขนาดเบิ่ง
ข่อยสิได้อั่นข่อย
คิด
ห่างในวัดบ่ได้ดอกอีหลี
คิดว่าขนาดกินข้าวยังตลก
ขอร้อง ข่อยห่างเจ้าบ่ได้อีหลี ข่อยห่างเจ้าบ่ได้อีหลี
เป็นหยัง
ข่อยขอร้องข่อยสิได้ไปขาปวนหาเสือกผูกติดขาเจ้าไว้ล่ะ
เป็นหยัง แล้วเป็นคนตลกกินข้าวก็ยังตลก
ผู้ใดเข้าไปกัน ให้ข่อยไปหาตะวัดให้ข่อยไปหาตะวัด
อ๋อเอาคือว่าไปหาทาส ไปหาว่า
สิว่าธาตุหยังธาตุแล้วมันใส่เจ้าของมัน
เด้อ เว้ยว่าดีเนาะอูจุบปากจะข้าวแน่
ชอบเด้อ
ตัดผมออกหยัง
ค่าหมูกระทะ
ฮะ
หนามาอุ่งดีแท้
เท่าไหร่เดี๋ยวพี่ออกน้องแพรนะคะน้องเปียของพี่เปรมนะครับอะไรนะ
หน้าอุ้งดีเนาะ เพิ่นก็จนว่าเพิ่นว่าป๊าด
ค่าหมูกระทะเดี๋ยวพี่เปรม
เป็นตะกินแห้งมาเข่าแท้
หมอว่าจังซี่ล่ะหมอว่าจังซี่ล่ะ
เออ
สี่ชุดได้ไหม3
อัน
4 12
โทรถามหมอหมอคะอันตัดผมแล้วอยากอันเป็นโบท็อกหน้าไหมหมอบอกว่าทางไหนหูว่า
เพราะว่าไม่ได้เอามากินแค่เราเนาะ
เออ
อย่ามาตองอูไม่ต้องมาหรอกว่าซั่นว่า
เออเขาหยัง
น้องอายุ 31
มันเต็มแล้วกลัวมันระเบิดซั่น
น้อง
นี่นะ อันเงาปลาใจก็นั่งนั่นนั่งกินเขา
เออ
ไก่อยู่
เออ เอาโอ้ยอันนี้สวัสดีค่ะ อู้ตายตาย
ตองอูลีหูเนาะค่ะ
อันกระเทยพอกันตอนใดอุ้ยตายตาย
พากัน
หวานว่าหัวมวนกันเนาะมวนแบบ อันนี้เนาะ ทั้งนี้ได้ยังกินข้าวโอเมียนแล้ว <laughs> ผู้ใดย่างผ่านมาซองละ20แม่นบ่ต้องจ่ายแม่นบ่ <laughs> แม่นบ่เออมันหลายได้หลายอยู่เด้แม่นบ่ อันนี้ผู้ใดนี่ อ๋อ
หนาวแม่มันลม
มื้อนี้ลมเนาะ
หน้าสิแตก
ฮะ
ปิดหน้าไว้หน้าสิแตก
สักกะว่าหน้าหนาวสาวจนทอ คนบ่รอฮะอีหลีล่ะมื้อนี้มันก็บ่ได้เชิงว่าแบบ
หนาวบ่
หนาวเยือกเนาะเป็นหนาวแบบลมหนาวลม
แต่ว่ามัน หนาวลมที่
หนาวลมห่มรักร้อนนัก
หนาวลมที่สารคาม
อืม
พอมันเล่นนู่น
เอาพ่อสิซ้อมยามใด เป็นจุเป็นจุดีดีเด้อพี่น้องอ้าวน้องเถิกหวัดดีลูก ป้าด ไปทำงานที่ไหนทำไมกลายเป็นอันนั้นหัวทงหัวทองเพียลงหัวบ่ลูก
เป็นเมียฝรั่ง
ฮะไปเป็นเมียลังอุ้ยตายแล้ว อันนี้มันแฟนมันบ่นี่ผัวลังบ่นี่เบิ่งหน้าดู โอ้ย
ป้ากระไรจะมา
เอ้ยป้าตองอูรถแก่แก็บกันเลยตีเฮ้อ
ต้มยำงูสิงบายตองอู
นี่ <laughs> เก่งแล้วล้านกับข้าวเก่งแล้วล้านนี่ <laughs> พี่น้องบ่นัวหัวมวนเป็นจุเป็นจุทักทายกันไปอ้าวหวัดดีแม่สำ อันเป็นหยังคือบ่ถุงขึ้นโลด
อยู่ไสล่ะ
ถุงสุดคือบ่ขึ้นโลด
เอาเจ้ามาแล้วเจ้าไว้ไสบัดนี้
มานว่ามื้อนี้ไปแมวล่า
ค่ะพอได้อยู่
เตพอได้เอามาค่าถุงขึ้นโลด200 <laughs> คือได้อันนั้นคือได้ยินข่าวว่ามานแท้สันดอก
จ้าก็พอได้อยู่
ก็ดีอยู่เนาะพอได้ค่าขนมข้าวต้มค่าอันนี้ไปกินมื้ออื่นเนาะออกเดินทางเนาะ
จ้า จ้า มื้อนี่ข่อย เมื่อนี่สงสัยเฮาเอานั่นไปไว้เทิงรถบ้านแล้วจังสิ
เอาได้
ขึ้นรถนำเจ้าไป
คุณแม่
ผ้าห่ม
อ๋อแม่สิไปน้ำหนูบ่อยากไปน้ำหนูแต่ค่อยฮอดไว้บ่
นั่นตัว
สวัสดีค่ะแม่
อ๋อ
ไปแวะเล่นบ้าน
สับ
โอ้แม่อยากไปเล่นบ้านหนูอ๋อแม่ซ้ำสิไปเล่นมัน
ตอง บ่ให้ไปซั่นบ่
ให้ไปบ่ให้ไปจังไดเนาะก็ยังว่าแม่เนาะ
จักละย้านบ่ให้ไปนำ
เออ
ไปเล่นนำแหน่เพิ่นมีบ้านมา
แม่ซ้ำก็ไปเขาแม่หลา
บ่
ก็ได้
อันแม่นไปเข้าแม่ลาเพิ่งมาไปกับอันลูกสาวยุกิเพิ่น
จ้า
น้องยุกิก็ได้อยู่เนาะก็มานอยู่เอา
น้องยุกิ ได้มาอยู่
FC เพิ่นฮักเพิ่นแพงเพิ่นให้ค่า
เพิ่นบอกมาแล้ววันที่ 31เขาเจ้ากลับมาโอนมาให้อยู่
ขนมข้าวต้มไป โอ้เตเอามัน เบิ่งแยงดูแลก็คองสู้ๆ
จ้า ค่ะ บ่ได้เตรียมหยังจ้ะมื้ออื่นออกรถจักโมง
เอาต้องว่านั่นสิออกประมาณนั่น2 โมง 3 โมงนี่ล่ะเพราะว่านั่นสิได้ไปแวะบ้านพี่น้องแวะหาพี่น้องพร้อมจังซี่นะ
คัน เฮาก็พุทธเฮาก็เอาขึ้นรถ
ขึ้นเรียบร้อยแล้วจ้าหนูเอาขึ้นเรียบร้อยแล้วกันยังว่ามา
ร้อยแล้ว จ้าโอ้ขอบคุณหลายๆจ้า โอ
ขอตีบมาขอตีบ
้จ้าโอ้สิเลี้ยง
มาขอตีบได้นี่เอาถุง
สิเลี้ยงลูกชิ้นจักไม้หนึ่งอยู่
ฮะไม่เดียว
ไม้เดียว
เอามาเสียบอย่างก็สิได้อิ่ม เอายินดีนะแม่ยินดีน้ำยินดีน้ำอยู่ดีมีแฮง
เครื่องสำอางเฮาก็ยังบ่ได้ซื้อหยังใส่อันนั้นใส่อันมันบ่มีแนวใส่เลยก็หิ้วใส่ถุงไป
อืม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 
แจกเงินแม่500ไปร้อย
เงินก็สิเอาผ้าห่มไป
ไม่มีเลยนะลูก
หนูจะไปใช้หนี้เขาอ่ะ
ของแม่120ทอนเอาได้ไหม
บออย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งท่านใดๆมื้อนี้ก็บ่มัน
พี่น้อง ปั่นปั่นไม่ข้อแม่อีกแล้ว
ให้หนูเป็นหนี้กับเราโดนๆเราสิได้มาถามหนูดูๆ
ก็ถาม
เพราะว่า ถ้าเราบ่ถามหนูแสดงว่าเราบ่อยากได้เงินนำหนู
ก็ถามเสมอหากแพงเสมอบ่มี
แลกแน่วันนี้สิไปจ่ายหนี้เพิ่น
มือ
แม่สามแลกเงินให้จ้าไปร้อยค่ะไป
ถาม เออแม่ซ้ำ
บ่ฮอดจ้ะ บ่ฮอด
แม่ซ้ำมีอยู่
บ่ฮอด
เอาแล้วเงินที่หนูให้เด้
ก็เอา โอนให้เจ้าให้เจ้าโอนให้อันนี้
เอามา 1,000เดียวเงินตั้งว่า 1,700
กันนั้นแล้ว
เอามาสิแลกให้
มันบ่ฮอดจังว่าบ่ฮอด
เอามาสิแลกให้ค่าแลก 100
เย้
บ่ฮอด500
อย่าลืมแม่ได้แลกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพี่น้องเดียวอีกแล้ว พี่น้องคำว่าเดียว
เดี๋ยวให้นะคะ120
<laughs> ปานปาน
ค่ะก็ยังบ่ได้
อืม
คือหนังสิ
เอาขึ้นยางสากคือว่า มาแต่หอดแต่เหิงจังมงหอดจังมง
ว่าพี่กล่องมาแล้วไหม อ๋อดัง4 โมง4 โมง5 โมงแรง
อ๋อ
แล้วก็อาบน้ำอาบท่าจังมา
เห็น กลับบ้านไปนอนเฝ้าคอกเป็ดบ่
แม่
ไปเฮ็ดหยังไปนอนเฝ้าเฮ็ดหยัง
อยู่บ้านทำธุรกิจส่วนตัวแม่เลี้ยงวัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูเลย
อ๋อ อ๋อทำตามนโยบายเหรอ <laughs> โอ้ยเมีย โอ้ฉันเมีย <laughs> ว่าน้องหัวมวนกันพี่น้องโอ้ยสันโอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ยยายสำกระตื่นเพราะยายสำ
ใส่ละขวัญน่ะขวัญอยู่ใส่
ฮะ
ขวัญอยู่ใส่
ขวัญก็อยู่พุ่นแล้วอยู่หมองเขาพาฟื้นพุ่นแล้ว
ทั้งไหนขวัญ
หมองเขาพาฟื้น
ก็เอิญมาไว้มาว่าแต่ขวัญนี่
เอาขวัญ
ขวัญน้อยหรือขวัญใหญ่
ใหญ่ขวัญฟ้าฟื้นแม่
ว่าจะคือแซวข่อยวางหัน
ไปขอยตกใจเบิด
ถ้าลองเพลงมาสาวเฒ่าซื้อเจ้าคือแซวข่อย
เอากระเซวตัวเนาะเพิ่นว่ามักสาวเฒ่าเพิ่นก็ยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อยเนาะ
มันเดี๋ยวมาหาข่อยอยู่ โอ้ยเงือดไหล
เพิ่นว่า
ลองเพลงสาวเฒ่ากัน
อันมักอันขอเพลงมักสาวเฒ่า โอ้แปลว่าแม่ซ้ำในสมองเราว่าเรามีลุ่นบ่ <laughs> เพิ่นร้องเพลงก็ไปเงี้ยงหน้าไปเบิ่ง ยายสามเพิ่นว่าก็สิว่ากันเลยความคิดว่าโอ๊ยข่อยมีสิทธิ์รุ่นข่อยมีสิทธิ์รุ่น
ข่อยบ่ได้ปานนั้น
เพิ่นรอเนาะ
บ่
เอาบ่จังใด
โอ้ย อืมรออย่างเพิ่นเดียวมาหาข่อยอยู่เด้มักสาว
เมื่อนเจ้าจะบอกแวกเด้อเจ้าจะบอกแวกเด้อ
ข่อยบอกแว่ยังไงนะข่อยรอ
เออ ในใจว่าเพิ่นรอได้ทำท่าข่อยมาอันนี้ซื่อๆจะว่าบ่รอ
เอาเพิ่นเลี้ยวมาหาข่อยมักสาวเฒ่าเนาะงอกมาหาข่อยเนาะ
เลียก็เลียวเด้อเออ อีหลีนี่
เพิ่นงอกมาหาเขามาเพ่งสาวเฒ่าเพิ่นว่ามักสาวเฒ่าว่าสัตว์มันงอกมาหาข่อยเนาะ
เต
ก็มักรุ่นพี่ละเนาะมักเจ้าของว่าจังซี่เนาะงอกมาหาข่อยเนาะ
เออ เพิ่นว่าอายุบ่สำคัญ
แม่
บ่ขอเพียงเรารักกัน
แม่นอายุบ่สำคัญเนาะ
<laughs> เย้เพิ่นมี เพิ่นอันนี้ได้อนี่
รุ่น
เออเพิ่นมีสิทธิ์ได้อนี่ <laughs> เอาโอเคค่ะพี่น้องเว้านัวหัวมวนกับแม่สำเนาะมื้ออื่นเฮาก็เดินทางเดี๋ยวพาแม่สำไปดูบ้านตองอูครั้งแรกเนาะ
จ้า จ้า
เพราะว่าเฮาฮักกันเงี้ยงกันเฮาก็ อีกจักหน่อยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะไปบุกบ้านแม่สำแล้วก็ไปดูลูกชายตัวจริงของแม่สำนะคะเออเพราะว่าให้โอกาสให้โอกาสน้องก่อนเพราะว่าน้องลาประท่านได้ช่วงนี้น้องก็ติด
จ้า ทหารอยู่
ทหารก็ยังอยู่ในค่ายอยู่
จ้า
ก็คือแบบ ได้ยินมาปีใหม่เป็นบ่แม่ปีใหม่เนาะ
จ้า จ้า
อาจจะออกมา
อาจปีใหม่
อาจจะพาแม่สำไปบ้านก็ได้
อาจ จ้าคันลูกกลับบ้านอาจ
จ้ะ
ลูกพากลับบ้าน
เราจะวิ่งไปเลยด่วนๆแล้วเราไปเปิดตัวลูกชายแม่สำอ่ะโอเคค่ะพี่น้องแม่สำสิไปซ้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์
จ้าจ้า
กด Subscribe กดติดตามช่องตองอูรำเพลิน Official สนุกเฮฮาแบบมวนๆกับแม่สำคำกิ้งจ้าแม่สำเอวสปริงเตเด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 เตเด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 เตเตโอเคค่ะบ๊ายบายจ้า
เที่ยว